ครับ
ค่ะ
เก้าหมื่นห้าพันบาทครับราคาต่อรองกันได้ครับ
เก้าหมื่นห้าพันบาทโบเต็มคัน ลูกแรกพี่น้องตอนนี้อ่าแม่เพิ่งกระท้องว่างเนาะ
ต้องว่างครับต้องว่าง
ท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกพี่น้องโบเมนลบแน่นอนบวกนะครับเนาะ
ค่ะแมนค่ะบวก
อ่าลูกสาวปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์ สองเดือนกว่าครับพี่น้องนี่คือลูกเพิ่นลูกเนี่ยเส้นหลังเข็มเลยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้องซื้อกลางการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลแห่งงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาอ่าเบิ่งงัวงามๆอีกฝูงหนึ่งครับของน้องกอยนะครับเนาะอ่าพี่กัดบ้านจอกตำบล
ค่ะ พิกัดบ้านจอกค่ะ
ตำบลดงบัง อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องกอยสวัสดีครับอ่าน้องกอยหรือว่าเจกอยนะครับเนาะ
ตัวตัวใบผสมสีดำ
อ่า มื้อนี้เปิดอีกหนึ่งฝูงนะครับอีกหนึ่งฝูงฝูงนี่จะจะโคมนี่สามโคมบ่
พอจะเงินให้หนูจะ สามโคมค่ะ
สามโคมนะครับเอาโคมได้ก่อน
โคมโคมนี่ค่ะ
โคมนี่อ่า โคมนี่เปิดจักบาท
โคมนี่เปิดจักบาทพ่อ เดี๋ยวขออนุญาตถามพ่อกันด้วยค่ะ
ไอ ตัวนี้ลูกแม่นะครับเด้อตัวนี้เป็นลูกแม่ ลูกมัน
อ่า
เปิดเปิดจักบาทค่ะ
เปิดจักบาทครับ
เออเปิดเก้าสิบห้าครับเก้าสิบห้า
เก้าหมื่นห้าพันบาทเอาเดี๋ยวเบิ่งแม่เพิ่นก่อนแม่เพิ่นนี่ได้ลูกจักโตแล้วนี่
ลูกลูกแรกครับ
ลูก ลูกที่แรกค่ะ
ลูกแรกท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกลบเนาะ ร้อยสี่สิบห้าบวกลบเป็นงัวไทยกลางครับพี่น้องเนี่ยไปแล้ว <laughs> โอ้ย
ลูกเพิ่นลูกปีศาจแดงค่ะ
อ่าลูกออกมายืนอยู่ข้างข้างหน้านี้แล้วอ่า
แมน
ตุลาหกสี่แม่นบอคอด
แมนค่ะ
ตัวแสดงว่าลูกใหญ่นี่แม่นบอ
ลูกน้อย ลูกน้อยค่ะ
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่
ตัวไหน
ทัดกันทัดกัน ก็ลูกใหญ่ลูกผู้นี้ค่ะ
อ๋อลูกตัวใหญ่ลูกตัวตัวไอตัวดำ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ลูกเพิ่น
ลูกตัวแม่
ค่ะ ลูกตัวแม่
ลูกแม่ครับ
อ่าลูกแม่ตัวนี้พี่น้องนี่นี่เนี่ย <laughs> ที่สิหมุนเข้าไปโย <laughs> ท้ายสูงประมาณหนึ่งเมตรถึงบ่นี่
ถึงถึงถึงค่ะ
ง่วง
ถึงเนาะครับเนาะ
ง่วงหิวหญ้า
ถึงค่ะ
งวดจักเดือนเหรอ
ครับง่วงหิวหญ้าบ่มีหญ้ากิน
งวดจักเดือนนะพ่อ
ตุลา
เอามันมันเกิด
สามเดือน
ค่ะสองสามเดือน
บ่บ่บ่ถึงครับเพราะว่ามันมันเกิดรุ่นมันมันเกิดวัน
สอง
เอ่อพฤศจิกา
อ๋อเกิด
เกิดพฤศจิกา
เกิดต้นเดือนพฤศจิกา
ครับ
มันมันเลยกำหนดวัดดิ
สองเดือนครึ่ง
ครับ มันมันมันเลยกำหนดอยู่
หนึ่งสองเดือนครึ่ง
อ่านี่คือแม่ลูกอ้าว
ครับนี่ละนี่ละแม่ลูก
ยืนขางกันแล้วครับพี่น้องโอ้ยแดดบ่าวจูนเสีย <laughs> ยืนขางกันแล้วแม่ลูก เก้าหมื่นห้าพัน
ครับเก้า
ค่ะ
เก้าหมื่นห้าพันบาทโบเต็มคัน
หมื่นห้าพันบาทครับราคาต่อรองกันได้ครับ
ลูกแรกพี่น้องตอนนี้อ่าแม่เพิ่งกระท้องว่างเนาะ
ต้องว่างครับต้องว่าง
ท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกพี่น้องโบเมนลบแน่นอนบวกนะครับเนาะ
ค่ะแมนค่ะบวก
อ่าลูกสาวปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์ สองเดือนกว่าครับพี่น้องนี่คือลูกเพิ่นลูกเนี่ยเส้นหลังเข็มเลยนะครับ
ค่ะ
ร้อยห้าสิบนะครับ
แมนค่ะแมน
โอ้ใส่ได้เลยนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทอ่าบานนี้น้อยๆนี่ลูกผู้ใดนี่
ลูกลูกผู้นั่นค่ะผู้ทั้งคาง
ลูกผู้พุ่น
แมนผู้ใหญ่เนี่ยจังลูกผู้นี้
โคมนี่จัก โคมนี่จักบาท โคมผูบ่นี่
ผู้ค่ะผู้
ครับ
ข้อมผู้จักบาทพ่อ
ลูกฟูครับนี่ละ
จักจักบาทครับโคมนี่
ไอ้คมนี่ผมเปิดไว้แปดหมื่นสามพันบาทครับ
แปดหมื่นสามพันบาทลูกแรกคือกันบ่
ลูกแรกคือกันครับ
ลูกแรกคือกันแม่เพิ่นไทยสูงร้อยสี่สิบบวกลบนะครับเนาะ
ครับ
เป็นไทยกลางนะครับพี่น้องอ่าโบเต็มขันคือกันอันนี้ลูกผูครับลูกมีพอบ่เนี่ย
นี่นี่นี่แบกเกิดลูก
อ่าลูกมีพออยู่
ครับ
ค่ะเอสเค
นะครับเอา
ห้าสองศูนย์
อ่า เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับพออ่ามดแดงเนาะแม่นบ่
ครับ
พอมดแดงครับพอในตำนานเลยพี่น้องนี่ลูกพอมดแดงลูกไส้พร้อมพี่น้อง
เกิดวันที่สามสิบเอ็ดพฤศจิกาครับ
โอ้ สามสิบนาฬิกา
ครับ
งัวเดือนเครื่อง
ครับ
แม่นบ่เฮือเดือนเครื่อง
เดือนเครื่องนี่ละ
เดือนเครื่องครับพี่น้อง
แมนครับ
งัวเดือนเคืองสูงประมาณ ห่วยแปดสิบเก้าสิบ
แปดสิบเส้นเก้าสิบ
แปดสิบเส้นนะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ใส่ได้นะครับเลี่ยมโตดีแขนรัดปัดเลยนะครับ แปดหมื่นห้าเอ้ยแปด
ครับ
หรือแปดหมื่นสาม
แปดหมื่นสามพันบาท
แปดหมื่นสามพันบาทครับ
แปดหมื่นสามพันบาทราคาห้องนะครับเนาะ
ราคาต่อรองครับราคาต่อรองได้พร้อมส่งสี่ร้อยกิโลขึ้นไป
เออ พอดี โอ้สุดยอดนะครับ
ครับ
สี่ร้อยกิโล แม่นบ่
สี่ร้อยกิโลครับ
สี่ร้อยกิโลพร้อมส่งนะครับเอามาเบิ่งอีกโคมหนึ่งพี่น้อง
ครับ ให้พี่ให้น้องแล้วอยู่น้ำกันนี่ละคมแม่ใหญ่นี่ครับนี่
พอดีอันนั้นพอเพิ่นเอาหยามา เออจักบาทครับโคมนี่
คมนี่ผมเปิดไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นราคาห้อง
ครับราคาห้องหรือว่าผู้ใดอยากแยกลูกแยกแม่ก็ได้ครับผมแยกให้
ลูกจักเดือนละครับเนี่ย อ่า ลูกจักบาทบาทเนี่ย
ลูกมันผมเปิดไว้ หกหมื่นผมกับว่าขาย
อ่า
ห้าหมื่นผมกับว่าขาย
ขายสี่หมื่น
ขายสี่หมื่นห้าครับ
นั่นว่าแล้ว <laughs>
อ่าเปิดให้พี่พี่
ลูกสามหนึ่งค่ะลูกสามหนึ่ง
ครับลูกสามหนึ่งครับ
ลูกคอเค เอสามหนึ่งโอ้แดดมากพี่น้องโอ้ยดีใจ
โปรดีๆโปรดีๆมีที่นี่ค่ะ
เอ้ย
ลูกสามหนึ่งจ้
ลูก เค เอฟสามห
ผสม
า
นึ่งนะครับ
ไปอีกแล้วครับแม่แต่ว่าบ่ได้พานรอบ
อ่าข้อตั้งแต่เมษาที่ผ่านมา
ค่ะ
จักเดือนแล้วเนี่ย สิบเดือน
น้อง
แปด
ประมาณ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 เพราะว่ามัน
โมแมนเมษาเมษาเดือนสี่แปดเดือน
เมษา
แปดเดือนเนาะ
ครับ
ประมาณแปดเดือนแปดเดือนกว่าพี่น้องท้ายสูงเมตรยี่สิบห้าได้บ่
ได้ได้ค่ะได้
ได้เนาะ
ได้ครับได้
ลูกพอ เค เอฟ สามหนึ่งเนี่ย
หยุดหยุดหยุด
<laughs> นั่น อย่ากวนแม่บอกแล้วนะครับอ่าพอดีพอเพิ่นเอานั่นหญ้ามาให้เพิ่นกินแม่เพิ่นคือตัวนี้
ครับแม่คือตัว
ตัวตัวสีดำๆนี่
โบดำครับโบดำ
ค่ะโบดำ
แม่โบดดำนี่พี่น้องเป็นกระทบนะครับแม่เพิ่น
ครับ
แมนค่ะ
สูงไงพี่น้องแม่เพิ่นประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับเนาะนี่คือแม่เพิ่นเมื่อกี้เพิ่นเห็นเนี่ยนั่นพอเพิ่นเอาหญ้ามาว่างรูใส่ก้อนหมูเลยแม่นี่นะครับเนาะเนี่ยเพิ่นสียากยากเลยได้อพี่น้อง
หิวแห้งครับหิวแห้งแต่ว่า
<laughs> นี่แม่งนะครับเนาะ
ยาเบิร์ดสีแยกย้ายแหละ
อ่ะหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับลูกหกหมื่นบ่ขาย
ค่ะ
หาหมื่นก็บ่บ่เอา
แม่แม่เพิ่นทับราคาแต่ว่าเนี่ยพาหลอบเพิ่งทับไว้
อ่า
ครับเอาสี่หมื่นห้าครับ
แต่ว่าเอาสี่หมื่นหาเฉพาะลูกนะครับเนาะ
ส่งเลยครับพร้อมส่ง
ที่เหลือเป็นแม่ <laughs> พร้อมส่งเลยพี่น้องสี่หมื่นห้าพันบาทลูกสาวของพอ เค เอฟ สามหนึ่งเฮ็ดเขาเรียบร้อย
ครับเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
อ่าเฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับเนาะตอนนี้แม่เพิ่นเปิดผสมพอเก่าไว้ เค เอฟสามหนึ่ง
ครับ
เมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับเนาะ
เพิ่งผ่านครับแม่ผึ่งสม
ใส่ได้นะครับฉีดงามครับพี่น้องแข้งขาถือว่าสมส่วนสำหรับลูกสาวเพิ่นนะครับเนาะโอ้งามงามงามนะครับอ่าแดงองค์ตรงเลย นะครับ
มาลูกมา มาลูกมา
สี่หมื่นห้าพันบาทราคาห้องพร้อม
ครับ
โทรมาต่อรองเอา
โทรมาต่อรองได้ครับ
อ่าเอากินกินยาเบ่แล้วคือพักกันหนีแหละบาดนี้
นิดน้อย
นี่อ่ะ
เบิดแนวกินแล้วผมมีแนวกินครับเพราะผมผมมี
ให้ลุงจูนมึงแน่ครับให้ลุงจูนมึงแน่
โอ
สนามหญ้าผมมีหยังครับมันกินแต่เฟื่องอย่างเดียว
้ อ๋อกินได้เฟื่องเดินโดนเกยกินหญ้าเท่นึง
ครับจอยแน่น้อยนึง
นะครับ โอ้เสียดายเสียดายพี่น้อง สี่หมื่นห้าพัน บาทสำหรับสาวนี่นะครับอ่าลำตัวยาวอาหลาเลยแข้งขาถือว่าใหญ่เนาะครับเนาะเสียดายเลยนะครับถ้าพี่น้องสนใจโทรมาหาน้องก้อยเบอร์ได้ครับบัดนี้
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
ห้าหนึ่งสี่ศูนย์สี่แปดสองค่ะ
ครับ น้องก้อยนะครับเนาะพิกัดบ้านจอก
ค่ะ พิกัดบ้านจอก
อ่า ตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องไปแล้วบ้านแม่แม่เพิ่นนะครับอ่าเดี๋ยวบ่าวจูนขออนุญาตญาติอันนั้นยากันน้อง
นั่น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  แน่โอ้ยล่ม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 
มันสิหลังหัก <laughs> อ่าสาวนี่ ลูกของพ่อ
ปีศาจแดง
ปีศาจแดงแม่เพิ่นคือตัว
ค่ะ โต๊ะพุ่นค่ะบนโต๊ะข้างบนค่ะ
ตัวพุ่น ตัวข้างบนพุ่นพี่น้อง เก้าหมื่นห้า เก้าหมื่นห้าราคาห้องนะครับ
เก้าหมื่นห้าพันบาทราคาห้องต่อรองได้ค่ะ
อ่าตัวผู้น้อยนั่นนะครับตัวผู้น้อยนั่น
สาวนี่ค่ะ
เป็นลูกของแม่นี่เปิด
ค่ะ
แปดหมื่น
แปดหมื่นสามพันบาท
แปดหมื่นสามพัน บาทราคาห้องนะครับเนาะแล้วก็แม่อ่าโบดเข้มๆนั่นโบดดำนั่นพี่น้องกับลูกสาวนี่ครับลูกสาวของพอ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวจูนขึ้นก่อนเพิ่นขึ้นแล้วเดี๋ยวบ่าวจูนขึ้นน้ำก่อน <laughs> นี่อ่าสาวนี่นะครับกับแม่นั่นแม่ไอ้โบดนั่นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทราคาห้องนะครับนะฮะ
ค่ะต่อรองได้
ถ้าแยกลูกสี่หมื่นห้าพี่น้อง
สี่หมื่นค่ะค่ะ
สี่หมื่นห้าพันบาทราคาห้องไปอีกพี่น้องโอ้ยบ่าวจูนละเมื่อย <laughs> แม่หกหมื่นห้าอ่าลูกสี่หมื่นห้า
แม่กับหกหมื่นห้าครับแม่ แต่ว่ายังบ่ได้หั่นประกันครับเพิ่ง
อ่านั่นเพิ่นไปหาแม่เพิ่นแล้วนะครับเนาะแม่หกหมื่นห้าลูกสี่หมื่นห้านะครับนั่นคือแม่ลูกคู่นั่นนะครับเนาะลูก เค เอฟ สามหนึ่งแม่กับผสม เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ
ค่ะยืนเป็นคู่คู่ลูกยืนสวยๆยืนสวยๆ
อ่า ยืนเป็นคู่แล้ว ยืนเป็นคู่แล้วนะครับเนาะอ้าว อันนั้นก็ข้อได้เพาะได้แม่
แมนค่ะได้แม่
ข้อได้แม่เก้าหมื่นห้านะครับเนาะ สิไปใช้บัตรเนี่ย
กินน้ำนะครับของผมแล้ว
ไปหากินน้ำเกาห่ม
อย่ากินน้ำอย่าหากินน้ำก็ห่มแล้วนะครับโอ้นี่คือทั้งหมดนะครับเนาะสามโคม
สามโคมค่ะ
งามๆนะราคาเป็นตะฮักเป็นตะฮักเป็นตะซื้อไปเลี้ยงเนาะให้พี่ให้น้องไปเลยพี่น้องทีรีทีรีอ่ะเสียงว่าแม่ไล่นั่นจ้าฝูงแม่นบ่
ค่ะ
เป็นคนนำหมู่
ทำนองนั้นค่ะทำนองนั้น
<laughs> จ้าฝูงนะครับ <laughs> พาหมูไปดีดีครับพี่น้องโอ้เอาปล่อยเพิ่นไปโลดเฮาจบคลิปแค่นี้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณน้องกอยเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งง่วงงามๆน้ำมื้อนี้นะครับเนาะก็แล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน
ค่ะ
ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ต่อน้องเอาไปละหันมายืนแนมหน้าเฮาได้บัดนี้
เนาะบางทีคือยืนน่ารักแท้
โอ
ยืนตาหักเลยเด้นั่นน่ะ
้ เออทอแล้วเทเลียเลยบ่ตีงขิงบานนี้ยืนแล้วพี่น้อง <laughs> ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ